ถ่ายให้ดู
งูบนฝ้านะคะจำนวนสามตัวนะคะ อันนี้หนึ่งตัว ตรงนู้น อันนู้นหนึ่งตัว แล้วอันนี้อีกหนึ่งตัว มันจะลงรู มานี่ ตัวที่หนึ่งนะคะ
ลูกมันออกลูกเหรอ
ไม่ไม่มาผสมพันธุ์ไง
จับได้เลยจับได้จับได้
ตัวที่สอง
ได้เลย ได้เลย
มาเนี่ย เร็วๆโอ้ยสี่ตัวเลย สี่ตัวสี่ตัว สี่ตัว ตัวที่สาม ตัวที่สาม มีสี่ตัว สี่ตัวนะคะ หาหาไม้มาให้อันนึงดิหนูจะเอามาเขี่ย หนูจะเอามาเขี่ยก่อน
มันออกลูกอยู่ในนั้นไง
อุ้ยห้าตัวเลยไม่ใช่สี่แล้ว ห้าตัว มานี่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  เร็ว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  ห้าตัวเนี่ย มานี่มานี่มานี่ ตัวที่สี่ ใจเย็นลูกใจเย็น ตัวที่สี่นะคะ เฮ้ยโอ้โห ตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้า เราถ่ายได้รับแจ้งจากประชาชนนะคะ ว่ามีงูอยู่บนฝ้าบนห้องน้ำ จะประมาณสามวันแล้วนะคะ ก็ขอให้ไปตรวจสอบ พอไปถึงก็ไปเจอว่าเป็นงูเขียวพระอินทร์จำนวนห้าตัวนะคะ อยู่บนฝ้าบนห้องน้ำก็ดำเนินการจับออกมาแล้ว เป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ เตรียมนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ นี่ นะคะจำนวนห้าตัวนะคะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ